เก่งลงมาหน่อย
ลองดู
อ่ะ เดี๋ยว
เด็กกำลังหาของเล่น
ไม่
เด็กกำลังเล่นของ
เอานี่นี่
เอานี่
เล่นของ
โอ้
เอานี่
ชอบกินข้าวในครัวก็เลยสั่งโต๊ะมาเปลี่ยนใหม่ในครัวเลย
อ่ะ เดี๋ยววางนี่ก่อน
ประกอบเป็นเหรอ
เป็นครับ ไม่รู้เหมือนกันหมูหรือปลา อ่ะอันเนี้ยขาตั้งอ่ะ
เขาแค่สุบเข้าไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ยอดเอา
จ๋า
หนักไหมน้องออย
ดึงออกมาเลย
สแตนเลส
หนักหรือเปล่า
ไม่หนักครับ
หนักนิดหน่อย
หนักเหรอ
เท่ากับในครัวไหม
แกวางบาทบาทนะ
เออใช่ไง
มัน หนักหนักกว่าพี่ออน
หนักกว่า
หนักสิมันเป็นสเตนเลส
พี่อ้อยเดี๋ยวดิ เอาฐานขึ้นมาดิ
ในครัวมันไม่ใช่สเตนเลส
แล้วแกเอาอันนี้วางกับพื้นดิ แกวางกับพื้นวางนอนดินอนนอน
เอาขามันใส่ก่อนแล้วค่อยอันนั้น
ไม่เดี๋ยวฉันถือให้แล้วแกอะเอาไว้นี่เลย
เออแล้วเราพับเอาตั้งลงถูกแล้วล่ะ ตั้งลงเอาอันนั้น
เออ
คว่ำลงแล้วก็ขามันสุบ
มันถึงจะเอาอันนั้นใส่ นี่ไง
น้องแอร์
เออ
น้องแอร์ล้มไปทางน้องแอร์เออนั่นแหละ แล้วก็เอาขามันสุบมัน
เอาอ่ะไปแอร์
มีรูเข้าเออ
หรือจะยกแค่นี้ไปตรงนู้นก่อนแต่ระวังติด
ก็พี่บอกให้เอาเข้าครัวเลย เอาเข้าครัวมันจะยกไปง่าย
เอามา เอามา เอามา
ไปยกไปในครัวเลย
ไม่ก็ยกแล้วเดี๋ยวก็ตะแคงไปเลยไงพี่ออนไม่ดีเหรอ
เอาตามใจเอาใส่ก็ใส่เอา
เอาไง หรือจะเอาไว้ตรงนู้นเลย
เออยกตรงนู้นเถอะ
ก็ตั้งก็ประกอบแล้วตั้งเลยไง
เออก็ได้อะ
แต่มัน
ตรงนี้มันแคบ
บาดนะแอร์ต้องยกนี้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 
เอาลองดูลองดู
ยกนี้
เอาเรื่องที่ตั้งขึ้นก่อนยกตะแคงไปก่อน
จ้า
เออ
แอร์อย่าจับตรงนี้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 
ไป
ไม่ก็จับ
จับตรงนี้
เอาลองดู
ตรงนี้สิเขาให้จับตรงนี้ตรง
อ่ะ
สองคนทำได้ไหม
นี้
อย่าทะเลาะกัน <laughs>
มีถ้ารอพี่ออนตกเลยพี่ออน
เตะเลยพี่ออน
อย่าใช้คำรุนแรง
โอ้จ้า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 
รู้ว่าพูดเล่น รู้ว่าพูดเล่น แต่อย่าใช้คำรุนแรง
จับ ค่อยๆแล้วโต๊ะตัวนั้นนะครับ
เออต้องพับตั้งปะ
ก็เดี๋ยวก็พับ เดี๋ยวพี่เอาขึ้นไปใช้ไอ้ตรงระเบียง
เอาข้าวเอาจานข้าวก่อนปะ
อย่าเพิ่งตอบก่อนไง
ปิดธรรมะก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวออกอ่ะ
ปิดธรรมะก่อนอาจารย์ขอโทษ
ฮะ
เอาเข้ามาข้างในเลย มันจะได้ไม่ต้องตะแคงโต๊ะ
ไม่เป็นไรพี่ออนนี่ไงมันไม่มีตั้งนะ
ขามันจะเอาเข้าประตูไม่ได้ เชื่อพี่ดิ
พี่ออนถือนี่ก่อน ฉันต้องเอานี้ใส่ก่อน
ได้พี่ออนช่วยหนู
เอาตามใจเอาสองคน
มานะ
ตั้งแม่เลย
ฮะ
มันต้องมีน็อต
หืม
รอยอ่ะเหรอ
เอาน็อตมาดิ
ก็นี่แหละกำลังต่อบอกให้เอาเขาคั่วต่อสิต่อข้างนอก
น็อตอะไรอ่ะ น็อตนี่ไงมันต้องขันวะ ป่ะหรือยังไง
มันมีน็อตไหม
มันเชื่อมเลยอ่ะแอร์ไม่ใช่ขันอ่ะ
เขาไม่มีแบบให้เหรอ
ไม่มีค่ะเอ้ยเพิ่ง ดันเข้าไปดันเข้าไปเฉย <laughs>
เหยียบเขาไปด้วยแม่หนู
มันมีหัวหูเข้าไปเลย
หรอแล้วเข้าไปได้ไหม
ไม่ได้สิ
นี่ไง
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวอ๋อ
เอาเข้าก่อนแล้วค่อยเอาขาเข้า
เอาออกเอาออกก่อนเออ อ่ะ
เออเอาเข้าก่อนแล้วค่อยเอาขาเข้า
ได้
<laughs> ได้ ออยสักอย่าง
เออ
ออยสักอย่าง
เดี๋ยวมันต้องหัก
โอเค
เอ
ร้อย
เป้เป้เป้
นั่นละนั่น่ละ
ค อยๆนะระวังมันจะบาดมือเรา
ได้ปะมา
เดี๋ยวก็ต้องดันให้มันอีกตัวนี้ปะ
ระวังอย่าเอามือไปทุบ
ได้ได้
นี่ไงเป๊ะ
น้องออยนี่ชอบ
เป๊ะนี่ไง
เอามือไปทุบแล้วเนี่ยมันก็
ดันดันดันลงไปดันลงไปอีกดันลงไปอีก โอเค
เอาเหรอ บ้านนี้ไม่มีผู้ชายค่ะ
เดี๋ยวนี้ได้ถูกแล้ว
บ้านนี้พูดไม่มีผู้ชาย
ไป
พี่ออยเข้ามานี่เลยมา
อ่ะลองยกตั้งก่อน
ผู้หญิงต้องทำเองหมด ผู้ชายมีค่ะแต่ไม่ใช่หน้าที่เขา
ระวัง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 
<laughs> พี่บอกแล้วไม่เชื่อ
ดัน one two three นี่ไงเนี่ยนะพักพี่ก่อนพักพี่ก่อน
พี่บอกแล้วไม่เชื่อ
พี่ก่อนเก็บของก่อนไหมคะเก็บของก่อนไหมคะ
เออเอาตั้ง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 เอาเข้าไปก่อน
เป็นไง
เออเออ
เอาไปพับโต๊ะข้างในก่อน
เช็ด
เป๊ะไหม
ก็ได้
หน่อยไหมเช็ดหน่อยไหม
เฮ้ยมันทำไมมันเอียงอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเช็ดไปพับโต๊ะในข้างในก่อน
ไม่เอียง
เอียง
เอียงตรงไหน
แอตากับน่าจะมีปัญหา
เอาแซวตรงเนี้ย นี่ไง
เออ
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 อีกอีกอีกเออ
เอาออยไม่ลง
เป๊ะเป๊ะ
ไปอ่ะ
ไป
ไป
เก็บของ
พบข้างพับไอ้ข้างในออกก่อน
พอนะ
ไม่เอาอันนี้อ่ะมูฟก่อน
โอเค